สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะหลังจากที่ดิฉันได้ทำภาพใน Photoshop นะคะ เป็นภาพ black and white เป็นภาพขาวดำนะคะ พอดิฉันสมัคร Shutterstock เนี่ยเอ่อเป็นสมาชิกแล้วดิฉันก็ล็อกอินเข้ามา พอล็อกอินเข้ามาเราจะเจอหน้าจอนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นนำภาพที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยมาลงขายกันเลยค่ะ เริ่มต้นไปกันที่ตรงนี้เลยนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ พอเปิดมาเสร็จรอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยกดปุ่มถัดไป ถ้าขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกด refresh เลยค่ะ ถ้าส่งไปแล้วนะคะ ไม่ผ่าน เบื้องต้นเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองๆ เป็นเครื่องหมายแบบตกใจอะนะคะ แล้วก็จะมีคำบรรยายว่าภาพของท่านเนี่ยหรือภาพของคุณมีปัญหาให้อ่านใน detail ก็ลองคลิกไปอ่านดูนะคะว่าปัญหาที่เราส่งไม่ผ่านเนี่ยนะมันเกิดจากอะไรนะคะ หลังจากนั้นอย่างนี้ดิฉันเนี่ยไม่มีคำสั่งหรือ คำปฏิเสธก็แสดงว่าส่งผ่านแล้วนะคะ พอส่งผ่านแล้วเสร็จปั๊บให้เราไปเลือกหลายรายการแบบนี้เลยค่ะ เลือกทั้งหมดค่ะ ภาพที่เรา จะนำส่งเนี่ยเราต้องดูนะคะว่าเป็นภาพถ่ายหรือภาพประกอบนะคะ ของดิฉันนี่ขอลงเป็นภาพประกอบดีกว่านะคะ แล้วก็ใช้ในงานในเชิงพาณิชย์ คลิกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราจะต้องใส่เข้าไป แต่ว่าเราต้องใช้ Google แปลภาษา ดิฉันใช้ชื่อคำบรรยายว่าหัวกะโหลกซ่อนในใบหน้านะคะ แล้วก็ คัดลอกภาษาอังกฤษตรงนี้นำไปวางได้เลย ตรงนี้นะคะ ปึ้งเอาละค่ะ พอเสร็จแล้วหมวดต่อไปเราต้องเลือก ดิฉันเลือกเป็น งานศิลปะนะคะ หรือจริงๆแล้วมันจะมี งานภาพพื้นผิวหลังก็ได้ หรืองานอะไรก็ได้นะคะ ที่เราคิดว่ามันตรงกับคนที่เขาต้องการจะใช้นะคะ หลังจากนั้นเราต้องไปใส่ keyword ตรงนี้ แต่ถ้า keyword ตรงนี้เขามีให้อยู่แล้ว เราก็ไปเลือกจิ้มได้เลย อย่างดิฉันเนี่ยเลือก woman ก่อนเลยนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ ที่มันจะสอดคล้องกับคำที่ลูกค้าเขาต้องการค้นหา black อ่ะ black ไป อ่า แล้วก็โรแมนติกนี้คงไม่เอานะคะ เพราะคงไม่โรแมนติกแน่ love ก็ไม่น่าจะใช้ ไม่น่าจะใช่ white อ่า white ได้ไหมอ่า face อ่า ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราดูแล้วยังต้องการเพิ่มอีก แต่ในนี้ไม่มี อย่างเช่น ดิฉันต้องพิมพ์คำว่า cry แปลว่าร้องไห้นะคะ เปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อน C เราต้องเราต้องจิ้มตรงนี้ก่อน C R Y cry แล้วมันก็จะขึ้น cry อันนี้ร้องไห้นะคะ เสร็จแล้วเราคิดว่าน่าเศร้า แต่น่าเศร้าเราไม่รู้ว่าศัพท์ในนี้มันอะไรแปลว่าน่าเศร้า เราก็ไปพิมพ์ในนี้เป็นภาษาไทยนะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ น่าเศร้า ความเศร้าก็ได้ความเศร้า แบบนี้ อ่า ก็จิ้มไป คัดลอกนะคะ คัดลอกไปเลย อ่า แล้วก็ไปวางตรงนี้ กด วาง แค่นี้เองค่ะ มันก็จะมีแฟนเน็ตอะไรก็ว่าไปนะคะ เนี่ยมันก็จะเข้ามาในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราอยากเติมอะไรอีกอ่ะเดทเนาะ เผื่อจะมีใคร พิมพ์แบบเกี่ยวกับเรื่องของความตาย อ่า นี่นะคะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นกดส่งเลย ปึ้ง มันจะขึ้นตรงนี้ให้บอกเอ่อบอกไว้ว่ารอดำเนินการหนึ่งพิจารณาแล้วหกนะคะ ดิฉันส่งไปแล้วหกภาพมันไม่ผ่านนะคะ อันนี้รอดำเนินการ เสร็จแล้วถ้าเราจะมีภาพต่อไปเราก็กดไปที่เริ่มต้น แล้วก็เข้าสู่กระบวนการทำเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีเทคนิคอะไรจะมาสอน เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ